ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าอีกวันที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์ในประเทศอิรักนะคะซึ่งหลายๆคนกำลังจับตามองเพราะแน่นอนถ้าเกิดปัญหาขึ้นในอิรักย่อมมีผลกระทบต่อคนทั่วทั้งโลกไม่เว้นแม้แต่บ้านเราเพราะว่าเรื่องของราคาน้ำมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเราแน่นอนวันนี้ยังอยู่กับดรสุภวุฒิสายเชื้อกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนยังอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานคุยกันไปหลายๆคนเขาจับตามองสถานการณ์ในอิรักมีทั้งบวกทั้งลบอาจารย์เล่าให้ฟังไปในแง่บวกแล้วว่ารัฐบาลอาจจะควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
คลี่คลายกับปัญหากลุ่มไอซิสซึ่งเป็นกลุ่มกบฏซึ่งตอนนี้กำลังครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือทีนี้ถ้ามองในแง่ลบ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับอิรัก
คือคืออันแรกจริงๆก็ลบมันแต่ลบน้อยนะครับเพราะว่าหมายถึงว่า
ลบน้อย ค่ะ
ทางฝ่ายกบฏเนี่ยเขาถูกถูกเอ่อถูกเผชิญหน้าอย่างจริงจังแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะโดยมีอเมริกาคอยสนับสนุนมี
เอ่อ ด้วยแล้วก็อิหร่านด้วยนะครับ
อิหร่านก็ส่งกองทัพมาสนับสนุนด้วยค่ะค่ะ
ใช่ครับ ก็เอ่อมองนั้นมองในแง่ดีก็เลยทำให้เห็นว่าผลกระทบต่อราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นไปประมาณแค่สี่เปอร์เซ็นต์
พอยึดบ่อน้ำมันก็ยึดไปบ่อเดียวผลิตน้ำมันก็ไม่เยอะอ่าก็เลยมีผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันน้อยค่ะ
ครับ ครับ ก็เลยยังผลกระทบน้อยอันนั้นมองในแง่ดีนะครับแล้วก็หวังว่าสถานการณ์เนี่ยอย่างเลวร้ายที่สุดนะก็คือ
ค่ะ
stalemate ก็คืออยู่กันอย่างนี้แหละยื้อกันไปตรงเนี้ย
อ่า
นะครับแล้วก็น้ำมันก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไร
ค่ะค่ะ
อันนั้นมองในแง่ที่แย่น้อยกว่า
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ในในอีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างจะย่ำแย่มากกว่าคือต้องมองอย่างนี้ต้องมองว่าเอาล่ะ
ค่ะ
ตอนที่ประธานาธิบดีบุชคนพ่อแล้วก็คนลูกเนี่ยได้ได้จะโค่นล้มซัดดัมฮุเซนไปได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่จัดการให้ค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จหรือว่าทำไมโอบามาที่เข้ามารับ
อืม
ลูกต่อเนี่ยทำให้ไม่เบ็ดเสร็จนะครับ
ไม่เบ็ดเสร็จยังเหลืออะไรอยู่อีกคะที่ไม่เบ็ดเสร็จ
คืออย่างนี้ครับ คือเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพอคุณเข้าไปล้มซัดดัมฮุเซนเนี่ยนะครับชนชั้นปกครองเนี่ยคือคนซุนนีแล้วก็ปกครองมาตลอดโอเคซัดดัมฮุเซนปกครองแบบกดขี่ข่มเหงทั้งคนชีอะทั้งคนเคิร์ดโกรธมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อืม อ่า ค่ะ
พอล้มไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาในหลักการต้องเป็นรัฐบาลที่สมานฉันท์และพยายามสร้างความ
ค่ะ
ความความปรองดองให้กันให้ได้
ปรองดองกันให้ได้ ค่ะ
นะครับทางอเมริกาก็สนับสนุนนายมาลากี้นี่แหละที่นะครับที่ให้เลือกตั้งมาชนะเสียงข้างมากเป็นคนคนคนชีอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็สัญญาว่าจะดูแลให้เกิดความปรองดองนะครับเกิดปรองดองทั้งซูนีและทั้งเคิร์ดนะครับ
ซุนนีให้ได้อ่าค่ะ และเคิร์ดค่ะ
แล้วก็ตั้งรัฐบาลผสมโดยมีฝ่ายต่างๆเข้ามาผสมอยู่ด้วยแต่ว่าอยู่ไปอยู่มานะครับ
อืม
ก็ไม่เป็นอย่างนั้นก็ไปยึดอำนาจไปแม้กระทั่งไปพยายามเบียดฝ่ายอื่นออกแม้กระทั่งรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นของซูนี
อืม เอก ค่ะ
ทางนายกเองก็ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏเอาตำรวจไปไล่จับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างก็ต้องหนีต้องหนีหนีไปเลย
อ๋อมัน ยิ่งทำให้เกิดความโกรธแค้น
ครับ ทำให้เกิดเกิดกระแค้นขึ้นมา
ชิงชังมากขึ้นค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางอเมริกาเองโอบามาก็รีบที่จะถอนทหารออกไปให้หมด
ค่ะ
เพราะว่าต้องการจะลดต้นทุนแล้วก็ต้องการจะสร้างภาพว่าตัวเองในแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จ
อา ค่ะ
นะครับแม้ว่าในหลักการแล้วควรจะมีทหารอยู่บ้าง
อืม
แต่ก็ไม่ได้เจรจาอย่างอย่างเอ่อเป็นรูปธรรมหรืออย่างเด็ดอย่างเด็ดขาดหรืออย่างเต็มที่
ค่ะ
ทางฝ่ายประธานนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายชีอะห์อยู่แล้วนะครับก็เป็นฝ่ายที่จริงๆเนี่ยมีใจไปให้กับอิหร่าน
ค่ะ อืม
ซึ่งอิหร่านกับอเมริกาเนี่ยไม่ถูกกันอย่างรุนแรงใช่ไหมครับฝ่ายชีอะห์เนี่ย
อาใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นทางนี้ก็เลยแกล้งบอกว่าถ้าอเมริกาเอาทหารมาอยู่เนี่ยก็จะไม่ให้สิทธิปกป้องอะไรต่างๆโอบามาก็ถอนไปหมด
อื
นะครับ
ม
กลายเป็นว่าเดิมทีเนี่ยถ้าใครไปดูสมัยก่อนหลายสิบปีเป็นร้อยปีเนี่ยฝ่ายซูนีที่ปกครองอิรักเนี่ยนะครับเขาก็เป็นตัวคานอำนาจของอิหร่านมาตลอดนะครับเคยต่อสู้กันเมื่อเมื่อทศวรรษ
ค่ะ อาใช่ ใช่ค่ะค่ะ
แปดสิบ มาเป็นหลายเป็นสิบปีเลย
ค่ะ
นะครับแต่อันเนี้ย balance of power หรือความสมดุลของอำนาจเนี่ยเสียไปเลยนะครับ
มันหายไปอาใช่ ๆ
แล้วก็เสียไปอย่างมากเลยเพราะว่าโอบามาทำตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับมันดูเหมือนกับอ่อนแอซึ่งมันต่อเนื่องมาจากกองตอนซีเรีย
อืม อาค่ะ
ที่ซีเรียเนี่ยภาพมันตรงกันข้าม
ค่ะ
คือผู้นำของซีเรียเนี่ยเป็นฝ่ายชีอะ
ค่ะ
นะครับที่กดขี่ข่มเหงคนซูนิในซีนีในในซีเรียจนกระทั่งใช้แก๊สพิษต่างๆใช่ไหมครับ
ซุนนีอืม ๆในซีเรียค่ะ ค่ะๆใช่
โอบามาก็ทำไม่เด็ดขาด
ๆอืม
นะครับที่เดิมทีขู่ซีเรียว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วหลังก็ยอมไม่เด็ดขาดกลายเป็นว่าแทนที่ตอนนั้นโอบามาเนี่ยจะเอากำลังทหารแล้วก็เอาเงินของอเมริกาไปช่วย
ค่ะ ซีเรีย
ฝ่ายซูนีที่ต่อต้านผู้นำ
ไป อา ชีอะห์
ผู้นำซีเรีย
อะฮะ ค่ะ
นะครับที่เป็นที่เป็นฝ่ายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายไม่หัวรุนแรงเป็น moderate เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ไปช่วยเขาฉะนั้นก็กลายเป็นว่าไอ้ฝ่ายหัวรุนแรงก็เลยซึมเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
ในการต่อสู้กับรัฐบาลซีเรีย
โอ้โฮ นี่นะเป็นปัญหา
จนกระทั่งมีไอซิสจนกระทั่งมีอัลเคดะเข้าไปแล้วอิหร่านก็เข้าไปสนับสนุน
อะ พักครู่หนึ่งมันเริ่มสับสนนิดหน่อยซับซ้อนแต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์
นะครับ มากเลยครับ มากเลยครับ
มันเห็น
ครับ
การเดินหน้าของขบวนการแต่ละขบวนการเห็นข้อบกพร่อง
ครับ
เห็นอะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่างจากผู้นำหลาย ๆ ประเทศนะคะซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อกับสถานการณ์ในอิรักค่ะ
ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง จี แอล เอ ซี แอล เอ และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล วี ไอ พี ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
นี่ หมูดำซีพีคุโรบุตะ
หมูดำซีพีคุโรบุตะพิสูจน์แล้วว่า
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้
เราห่วงใย
สิ่งที่คุณจะได้กินคืออะไร เชิญครับ
หอมซุปปลาแห้ง
เนื้อเนียนนุ่ม
เครื่องนี้ครบ
ซี พี ไข่ตุ๋นครับ รู้นี่ว่า ซี พี อ่ะ
ถ้วยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยโลโก้
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซี พี ซี สแน็ค
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง จี แอล เอ ซี แอล เอ และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล วี ไอ พี ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
การให้ทาน การถือศีลของคนในครอบครัว เป็นหนทางการนำสู่ภาวนาและเป้าหมายสู่นิพพาน พบกับคุณมีชัยแต้สุจริยา ทำในใจเสาร์นี้ตีสี่สี่สิบห้านาที ทางช่องสาม
จ้องทั้งโทรศัพท์ จ้องแท็บเล็ต จ้องทีวี จ้องคอมพิวเตอร์ ระวังจอประสาทตาเสื่อมนะคะ จะป้องกันได้อย่างไรทานอะไรติดตามชีวิตชีวาวันอาทิตย์นี้ค่ะ
เปรี้ยวปากเช็คอินอาทิตย์นี้ชวนมาบุกร้านคนดัง หวานสุดๆกับร้านขนมของเต๋อกับพีคแล้วไปลิ้มรสอาหารไทยระดับเชฟมือหนึ่ง ปิดท้ายกับอาหารอีสานแซ่บๆห้ามพลาดเลยนะคะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาคลิปวิดีโอ Popular Vote ของกิจกรรมเรื่องเล่าจากป่าย้อนรอย ยี่สิบ ปีปลูกป่ากฟผ.ด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอที่ท่านชื่นชอบบนหน้า Facebook แฟนเพจรายการช่วยคิดช่วยทำและจสร้อย เปิดรับคะแนนไลค์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามผลงานและช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะคะ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับสถานการณ์ในอิรักนะคะอาจารย์เล่าให้ฟังต่อกำลังสนุก
ครับ
ฟังแล้วเราสนุกนะแต่จริงๆสถานการณ์มันไม่สนุกอย่างนั้นแล้วนะคะ
คือ จริงสถานการณ์ไม่ค่อยสนุกเพราะว่าอย่างที่เราทราบก็คือว่าโอบามาเนี่ยจริงๆแล้วก็เสียหน้าในกรณีของซีเรียที่เคยบอกว่าขีดเส้นอยากล้ำเส้นพอล้ำเส้นก็ไปเจรจากับเขาอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะอ่า
นะครับแล้วก็ไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้ฝ่าย <coughs> ฝ่ายที่ไม่ใช่หัวรุนแรงฝ่ายซุนนีที่ต่อต้านรัฐบาลซีเรียเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยต้องไปพึ่งฝ่ายหัวรุนแรงอย่างไอซิสต้องไปพึ่งหัวรุนแรงอย่างอัลเคดาต้องไปพึ่งพึ่งอิหร่าน
ค่ะ ผนึกไปผนึกกำลังกัน
จนกระทั่งผนึกกำลังมาแล้วก็เลยกลับมาตีที่มาตีที่
อ๋อเลยกินพื้นที่ทั้งตอนเหนืออิรักแล้วก็ไปทางซีเรียด้วยอ๋อ
ครับ ใช่ครับอันนี้พอถึงตรงนี้เนี่ยโอบามาก็มีปัญหาคือถูกฝ่ายรีพับลิกันเนี่ยฝ่ายพรรคฝ่ายค้านเขาก็ต่อเขาบอกเฮ้ยคุณดูสิเนี่ยก็ใช่ว่าคุณหลับไปไปหลับมาที่ไหนเนี่ยจนกระทั่งตื่นมาถึงเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยคราวนี้โอบามามีปัญหาแล้วนะครับ
ค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไปถ้าจะต้องไปต่อต้านฝ่ายฝ่ายที่กำลังเป็นกบฏอยู่กับอิรักเนี่ยกลายเป็นว่าต้องไปช่วยร่วมรบกับอิหร่าน
อืม อิหร่านใช่
ในขณะเองขณะ
ซึ่งไม่ถูกกันอยู่
มากเลยเพราะในขณะขณะเดียวกันตอนนี้นะทั้งอเมริกาทั้งยุโรปใช่ไหมครับก็เจรจากับอิหร่านแล้วขู่อิหร่านว่าถ้าคุณไม่ยุติไอ้โครงการนิวเคลียร์เนี่ย
<laughs> ค่ะ อ่า นิวเคลียร์อ่า
เราจะ sanction คุณรวมทั้งจะใช้กำลังทางทหารด้วย
ใช่ใช่ ค่ะ
ไอ้อันนี้ยังเจรจาไม่สำเร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยแล้วจะอยู่ไปเป็นมิตรรบกัน
ไปมาอยู่ๆต้องมารบร่วมกันเนี่ยนะครับ
อ่า
ภาพของอเมริกาก็เลยเสียหมดเลยจุดยืนไม่รู้จะยืนตรงไหนอเมริกันอันเนี้ย
อีหลักอีเหลือไม่รู้จะทำยังไงอืม
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านมองดูภาพตรงนี้เนี่ยจริงๆมันน่ากลัวกว่า
ค่ะ
น่ากลัวกว่าที่เราเห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศสำคัญจริงๆคือซาอุดีอาระเบียจริงไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ซาอุดีอาระเบียเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยเป็นซูนี
เออ
นะครับแต่เป็นซูนีที่ไม่ใช่หัวรุนแรง
ค่ะค่ะ
ซึ่ง
สายกลาง
ซาอุดีเนี่ยก็พยายามช่วยทางพวกซูนีกลุ่มนี้เหมือนกัน
พวกพวกไอซิสเหมือนกัน
พวกกลุ่มนี้พวกกลุ่มนี้มีแนวร่วมหลายกลุ่มนะครับแต่ไอซิสเนี่ยนะครับเป็นหัวรุนแรงจนกระทั่งแม้แต่รัฐบาลซาอุดีเขาก็ไม่เอาเขาบอกว่า
ค่ะค่ะค่ะ ซาอุดีก็ไม่เอา อ๋อแรงไป
เขาก็ไม่เอานะครับเพราะว่าซาอุดีก็ยังมีใจให้อเมริกัน
เออค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าดูในแผนที่จะเห็นว่าอิรักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ซีเรียตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
มันก็กระทบหมด
อย่างที่ผมบอกไงคือดุลภาพทางอำนาจในภูมิภาคเสียหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็อย่างนี้ถ้าเกิดปล่อยให้ทางซูนิพวกนี้ลุกเข้ามาเป็นซูนิหัวรุนแรงเป็นอัลเคดาด้วยเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ซาอุดิจะทำยังไง
อาใช่
นะครับแต่ถ้าไม่ปล่อยก็ใจจืดใจดำไม่ช่วยซูนีด้วยกัน
อา ค่ะ ๆ
ใช่ไหมครับแต่ที่อเมริกากลัวที่สุดคือว่าสมัยก่อนอัลเคดาเนี่ยมีฐานอยู่ที่อัฟกานิสถานยังเกือบแย่
ค่ะ อาใช่
นั่นคือเมืองแบบถอยล้าหลังมากนะครับ
อาใช่ใช่ค่ะ
ลองสมมติว่ามีฐานในอิหร่านกับในอิรักในซีเรียเนี่ยภาพจะเป็นยังไงสำหรับความมั่นคงของอเมริกา
แล้วเกิดดึงซาอุดิไปช่วยได้อีกโอ้โฮลาอุสิโอ้โฮ
เกิดล้มซาอุได้เนี่ย มีปัญหาเลยแล้วซาอุดิเขาจะอยู่เขายังไงถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยนะครับ
อ่าวเปอร์เซียแล้ว
สถานการณ์แบบนี้มันคล้ายๆว่า destabilizing คือทำให้เกิดความ
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนนะความปั่นป่วนอย่างมากได้ครับ
ปั่นป่วน อ่า นี่แหละค่ะสถานการณ์ในอิรัก เพราะฉะนั้นต้องจับตามองนะคะการตัดสินใจของผู้นำแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกา
ตามดูอย่างใกล้ชิด
ผู้นำของซาอุดิอาระเบีย ผู้นำของอิหร่าน ล้วนแล้วแต่มีผลกระทบเกิดขึ้นกับโลกแน่นอน อเมริกาอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของภาพลักษณ์ แต่ว่าน้ำมันเขาไม่กระทบมากนะ ติดตามสถานการณ์ต่อไป วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรสุวุฒิสายเชื้อกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนมากๆ ให้ความรู้กับเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะจบจาก